นักกายภาพบำบัดนะคะ จบไปทำงานอะไร เด็กจบกศน เด็กจบปวส นะคะ สามารถเข้าได้ 2 สาขาค่ะ ค่าเทอมของสาขากายภาพบำบัดประมาณ สวัสดีค่ะ พี่ใบบัวนะคะ นักศึกษาคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาค่ะ โดยคณะของเรานะคะมีทั้งหมด 3 สาขากันเลยทีเดียวค่ะ ได้แก่สาขากายภาพบำบัดค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและสมรรถภาพทางการกีฬาค่ะ และสาขาชลันสุขศาสตร์ค่ะ ค่ะ โดยนักกายภาพบำบัดนะคะ จบไปทำงานอะไร จบไปนะคะก็จะเป็นนักกายภาพบำบัดประจำสถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำสโมสรกีฬาค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษ และเป็นนักกายภาพบำบัดชุมชนค่ะ รวมไปถึงนะคะ นอกจากนี้เราสามารถมีคลินิกเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ และสามารถเปิดธุรกิจความงามและสุขภาพค่ะ อย่างเช่น Health Club Fitness and Spa ค่ะ เรามีการสมัคร 2 อย่างนะคะ คือการสมัครโดยตรง คือสามารถเข้ามาสมัครได้ที่มหาวิทยาลัยค่ะ โดยเข้ามายื่นใบสมัครค่ะ และรอสอบสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ 2 TCAS ค่ะ TCAS นะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็เปิด TCAS ค่ะ แต่ของเรานะคะจะมีรอบ 3 ค่ะ ซึ่งทุกสาขาสามารถสมัคร TCAS ได้เลยค่ะ ค่ะ ทางคณะไม่มีสอบนะคะ แต่มีการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งเกณฑ์นะคะ ทางคณะ GPA ค่ะ ต้องไม่ต่ำกว่า 2.00 นะคะ แต่ถ้าใครมี portfolio นะคะ สามารถแนบมานะคะ เพื่อจะเป็นการประกอบการในการตัดสินใจค่ะ ของเราจะไม่มีการสอบข้อเขียนค่ะ เพราะว่าเราไม่มีการสอบเลยค่ะ ค่ะ เด็กจบกศน เด็กจบปวส นะคะ สามารถเข้าได้ 2 สาขาค่ะ คือสาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและสมรรถภาพทางการกีฬาค่ะ และสาขาชลันสุขศาสตร์ค่ะ ค่ะ ในส่วนของสาขากายภาพบำบัดต้องจบสายสามัญเน้นวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์หรือเทียบเท่าค่ะ ส่วนอีก 2 สาขาวิชานะคะ สาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและสมรรถภาพทางการกีฬาและสาขาชลันสุขสามารถจบสายไหนมาก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่าเทอมของสาขากายภาพบำบัดประมาณ 620,000 บาทค่ะ ค่าเทอมของวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและสมรรถภาพทางการกีฬาประมาณ 450,000 บาทค่ะ ค่าเทอมของชลันสุขศาสตร์ประมาณ 430,000 บาทค่ะ ค่ะถ้าถามว่านักเรียนต่างชาติรับไหมรับค่ะแต่ของเรานะคะจะเป็นภาคไทยค่ะก็คือนักเรียนจะต้องมีความเข้าใจในภาษาไทยค่ะ หรือถ้าเป็น GED นะคะจะต้องมีความเทียบเท่าค่ะจะต้องเรียนเทียบเท่ามาค่ะถึงจะรับค่ะ ค่ะทางคณะเรานะคะมีทุนเรียนดี 50% ค่ะของคุณประสิทธิ์และคุณหญิงพัฒนาอุไรรัตน์ค่ะ ค่ะก็เรียนสนุกค่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสรีระร่างกายเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ทางอาจารย์ใจดีมากๆแล้วก็เครื่องมือตลอดการเรียนคือน่าเรียนแล้วก็น่าใช้แล้วก็ใหม่มากค่ะส่วนอาจารย์จะชอบให้เราทำงานเป็นกลุ่มนะคะเพื่อจะได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันนะคะเพื่อจะได้เป็น connection ในอนาคตค่ะ ค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะที่มีความสนใจคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬานะคะก็อยากจะให้เล็งที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะเปิดกว้างและหลากหลายมากเลยค่ะก็ไว้เจอกันนะคะ